พอมารวมกันเนี่ย asset ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่ามีความเข้มแข็งมากๆนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัว Submarine Cable นะครับเรามีไม่ต่ำเรียกว่ามากที่สุดในทุกๆ Operator ระบบ โครงข่าย Fiber Optic นะครับมีทั้งหมดก็ 4 ล้านคอกิโลเมตรนะมีระบบที่เป็น <coughs> Subduct ที่อยู่ใต้ดินนะครับประมาณ 4,600 กิโลเมตรในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล นะครับมีสถานีดาวเทียม 3 สถานีที่เป็น landing station เพราะจะเห็นว่า asset เรามี มากมาย รวมถึง asset ทางด้านดิจิทัล นะครับอันนี้คือจุดแข็งของเราว่าเรามีโครงสร้างครบ end to end ในทุกๆเรื่องทั้งหมดเลยบูรณาการได้อย่างเต็มที่ ครับ สวัสดีครับ ผมพันเอกสรรพชัย หุวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT ครับ ต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีแนวคิดของการรวม CAT กับ TOT มามากกว่า 10 ปี ย้อนหลังไปนะครับ แต่ว่าที่มาดำเนินการเป็น จริงจังโดยมีมติคณะรัฐมนตรีเนี่ย ประมาณมกราคม 63 นะครับ แล้วก็มีการควบรวม ในวันที่ 7 มกราคม 64 มีการควบรวมนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือทั้งสองหน่วยงานเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการด้านโทรคมนาคมของประเทศนะครับ ปกติแล้ววิสาหกิจที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ควรจะมีอะไรที่ทำงานซ้ำซ้อนกันนะเป็นที่มาจุดเริ่มต้น แต่ว่าตอนที่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แต่พอ เทคโนโลยี convergence เนี่ยทุกอย่างทำงานเหมือนแทบจะเหมือนกันนะครับ เลยเป็นที่มาของมติคณะรัฐมนตรีตรงนี้ครับ 3 ปีเนี่ย NT มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ เริ่มตั้งแต่นึกภาพของบริษัท 2 บริษัทที่ มีทั้งบุคลากรทั้ง network ต่างคนต่างมีนะครับ พอมาควบรวมกันเนี่ยแน่นอนสิ่งสำคัญคือการ blend เข้าด้วยกัน อันที่ 1 คือเรื่องของ culture นะครับที่ก็มีการกระบวนการในการปรับเปลี่ยน culture ให้เข้ากันได้เพิ่มขึ้นหรือเหมือนกันนะครับ หรือแตกต่างกันน้อยเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 คือเรื่องของ ทางด้าน ตัว network นะครับ ซึ่งก็จะมีการบูรณาการมีการเชื่อมโยง มีการ พิจารณาว่าจะลงทุนเพิ่มเติมตรงไหนตรงไหนไม่ต้องลงทุนตรงไหนเพื่อลดความซ้ำซ้อน นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ ระบบควบคุมสั่งการต่างๆ จากเดิมที่มี 2 ที่เราก็พยายามจะ grooming ให้เหลือที่เดียว ต้องบอกว่า ไม่ได้ถือว่าเป็นอุปสรรคที่เป็นหลักๆนะเป็นเรื่องของปกติโดยการที่วัฒนธรรมองค์กร 2 องค์กรเนี่ยมา รวมกันเนี่ยแน่นอนแต่ละองค์กรเนี่ยก็มีวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกัน ในการที่จะ blend เข้าด้วยกันเพราะอุปสรรคหลัก ถ้าเกิดถามผมในปัจจุบันเนี้ยอันที่หนึ่งคือเรื่องของ คน นะครับ แต่ละคนที่มาเนี่ยเนื่องจากว่าทำงานกันมาคนละที่คนละแห่ง การทำงานที่แตกต่างกัน นะครับ อันนี้เป็นอุปสรรคหลักอันที่ 1 ที่เราต้องมีความพยายามที่จะ ปรับจูนให้มีความเข้าใจตรงกันนะครับ มีการสร้างความสัมพันธ์ มีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ให้blend เข้ามาหาด้วยกัน อันนี้เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 คือระบบ หลังบ้านเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละองค์กรเนี่ย เคยทำงาน independent กันมามันมีระบบทุกอย่างครบถ้วนทั้งหมดเลย ตอนที่มารวมกันเนี่ยก็ต้อง run parallel 2 ระบบไปก่อน จนกระทั่งจะต้องมีการพิจารณาของการ blend การยุติระบบหนึ่งเพิ่มระบบหนึ่งหรือการจะขยายต่างๆ อันนี้คือเรื่องของทางด้านเทคนิคต้องใช้เวลาค่อยๆ ปรับจูนก็จะเป็น 2 เรื่องหลักครับ จุดแข็งของ NT มีอยู่ 2 ประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นที่ 1 คือเรามี asset มาก นะครับ พอมารวมกันเนี่ย asset ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่ามีความเข้มแข็งมากๆนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัว Submarine Cable นะครับ เรามีไม่ต่ำเรียกว่ามากที่สุดในทุกๆ operator นะครับเป็นรายหลัก ระบบ โครงข่าย Fiber Optic นะครับ มีทั้งหมดก็ 4 ล้านคอกิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบหลักๆที่เรามีนะมีระบบที่เป็น <coughs> subduct ที่อยู่ใต้ดินนะครับ ประมาณ 4,600 กิโลเมตร ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล นะครับ มีสถานีดาวเทียม 3 สถานีที่เป็น landing station เพราะจะเห็นว่า asset เรามี มากมาย รวมถึง asset ทางด้านดิจิทัล นะครับ อันนี้คือจุดแข็งของเราว่าเรามีโครงสร้างครบ end to end ในทุกๆ เรื่องทั้งหมดเลยบูรณาการได้อย่างเต็มที่นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Network พอเรามีเยอะเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำในรูปแบบเพื่อรองรับลูกค้าได้ จะเห็นว่าปัจจัยในปัจจุบันที่เกิดขึ้นมาคือเรื่องของ geopolitics นะครับบางทีลูกค้าเข้ามาก็จะมี requirement ที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายของเราเนี่ยเป็นจุดแข็งของเราที่เราสามารถจะเซิร์ฟลูกค้าได้ทุกเรื่อง เรื่องที่ 2 ก็คือ เราเป็นหน่วยงานภาครัฐ 2 หน่วยงานพอมารวมกันเนี่ยนะครับมันก็คือภาครัฐคือรัฐวิสาหกิจแหละนะครับซึ่งมีหน้าที่หลักๆคือ support นโยบายเรื่องของการ transformation ของระบบ ของประเทศ โดยใช้เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ย key หลักอันเนี้ยหมายความว่าหน่วยงานภาครัฐที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วเนี่ย ก็ใช้เราเป็นเครื่องมือได้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมีการแบ่งแยกว่างานงานนี้อาจจะต้องไปใช้ CAT ในสมัยก่อน อีกงานหนึ่งต้องไปใช้ TOT สมัยก่อน เพราะตอนนี้คือ NT ที่เดียวก็จะมีประมาณสัก5ตัวหลักๆนะครับ อันที่ 1 คือเรื่องของ Connectivity เดิมๆที่เป็น Infrastructure นะครับพวกท่อเสาสาย นะครับท่อเสาสายรวมถึงเรื่องของ Submarine Cable Fiber Optic นะครับอะไรพวกนี้นี่คือแล้วก็เสาโทรคมนาคมนะท่อเสาสายเป็น Infrastructure อันที่ 1 อันที่ 2 ก็เป็น Product ที่เป็นเรื่องของ Broadband กับโทรศัพท์ Fixed Line นะอินเทอร์เน็ตตามบ้านหรือโทรศัพท์นะครับอันนี้อันที่ 2 อันที่ 3 ก็เป็นธุรกิจที่เป็น International นะครับรวมถึง อินเตอร์ก็รวมถึงโทรศัพท์ระหว่างประเทศนะครับอาจจะรวมถึง Submarine Cable ที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศที่ขายให้กับโอเปอเรเตอร์ต่างประเทศนะครับ อันที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของ mobile นะครับซึ่งก็จะเป็นธุรกิจ mobile เรามีตั้งแต่ 3G 4G 5G นะครับอันนี้รวมไปถึงการให้บริการพวก trunk นะครับที่ให้กับทางภาครัฐ นะครับเช่นให้บริการกับตำรวจหรือมหาดไทยอีกส่วนหนึ่งนะครับอาจจะแตะไปถึงบริการถ้าเกิดเรามองตรงนี้เป็นเรื่องของ wireless เราก็มีบริการดาวเทียม นะครับนั่นคืออันที่ 4 อันที่ 5 ก็เป็นบริการดิจิทัลนะครับก็จะพวก Data Center Cloud Service บริการ on top ของ Cloud Service ต่างๆ แล้วก็พวก ICT Solution ต่างๆ ก็เป็น 5 กลุ่มหลักๆครับจริงๆแล้วบอกว่าเรายังมีคลื่นมือถืออยู่นะครับเรายังไม่ได้ไม่มีเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะ benefit จากคลื่นที่เรามีอยู่ที่ได้มาตั้งแต่การเป็น หน่วยงาน CAT หรือ TOT นะครับแล้วก็มันก็หมดอายุไปตามพรบของกสทช.แต่เรายังมีคลื่นที่เป็นที่เราประมูลมาตามปกติยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยบริการโทรศัพท์มือถือไม่ได้หายไปยังให้บริการอยู่นะครับก็โดยการที่ migrate ลูกค้าที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในคลื่นที่เรามีก็ให้บริการต่อเนื่องได้ รวมถึงคลื่นที่มีอยู่บางส่วนเนี่ยก็สามารถที่จะไปทำเรื่องของ solution ที่เป็น 5G ได้เพราะฉะนั้นไม่ได้หายไปไหนแต่ถามว่าจะ enjoy รายได้แบบเดิมได้ไหม อาจจะไม่ได้เพราะที่ผ่านมาเรามีคลื่นเนี่ยเราได้มาด้วย มันไม่มี cost ต้นทุนเรื่องคลื่น นะครับเรา enjoy จาก benefit ที่พันธมิตรมาใช้บริการแล้วก็จ่ายเรามาเป็น wholesale ในการให้บริการเราก็จะมี margin เยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีคลื่นอยู่จำกัดเราลงทุนเองทั้งหมดนั่นหมายความว่าต้นทุนเราสูง นะครับแล้วก็สเปกตรัมไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก ทำให้มีข้อจำกัดในการขยายในการเพิ่มรายได้ นะครับก็จะเป็นข้อจำกัดแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีการให้บริการในส่วนนี้เป้าหมายระยะสั้นต้องบอกว่าหลังจากที่เราควบรวมมา3ปีเนี่ยผมต้องบอกว่ามันยังไม่ 100% นะครับ องค์กรเนี่ยก็ยังไม่ได้ lean 100% เนื่องจากเราเป็นรัฐวิสาหกิจการทำงานมีขั้นตอนต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผ่านมา 3 ปี นะครับผมคิดว่าเรา ทำได้ประมาณสัก 70% เพราะฉะนั้นเป้าหมายระยะสั้นคือ blend ตรงนี้ให้ lean ให้เต็มที่ อันที่ 1 อันที่ 2 คือ optimize cost ที่เรายังมีซ้ำๆกันอยู่หลายๆที่เนี่ย optimize cost ให้เกิดประโยชน์ให้เต็มที่นะครับเพื่อที่จะเอาบุคลากรอื่นๆไปใช้งานด้านอื่นๆนะครับอันนี้ระยะสั้นแล้วก็ พูดถึงเตรียมบุคลากรให้มีความพร้อมเพิ่มมากขึ้นทางด้านดิจิทัล เราเห็นว่า หลังจากที่มีเรื่องของ Cloud Policy เข้ามาเนี่ยแน่นอนคือในอนาคตอุปกรณ์ทั้งหลายที่เป็นระบบทั้งหลายที่เคยมีอยู่เขาเรียกว่าเป็น on prem ทั้งหมดเนี่ย ขึ้นมาบน on cloud นะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยพอเทคโนโลยีพวก AI พวกอะไรต่างๆมาเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีเรื่องของ migration เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล เราก็มีหน้าที่เตรียมบุคลากรเหล่านั้นให้มีความพร้อมที่จะเซิร์ฟหน่วยงานภาครัฐทั้งหลายนะครับที่มาใช้บริการ Cloud กับเราเนี่ยในอนาคตก็ต้องมีการ migrate จาก on prem ขึ้นมาบน on cloud แล้วก็step ถัดไปก็จะมีการพัฒนาอื่นๆเพิ่มมากขึ้นครับนั่นคือเป้าหมายระยะสั้นของเรา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการรองรับ คลื่นที่จะต้องส่งคืนไปให้กสทช นั่นหมายความว่ารายได้ ส่วนใหญ่ของเราหายไป เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เราเนี่ยกลับเข้ามา เป็น positive net ให้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นที่สุดนะครับ อันที่ 2 อันที่ 3 ก็คือในขณะเดียวกันเนี่ย เนื่องจากมันมีเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นหมายความว่าบุคลากรเนี่ย เราก็อาจจะมีการลด sizing ของจำนวนบุคลากรลงนะครับ เป็นเป้าหมายระยะสั้น 3 ปีเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ส่วนพวกนี้ครับ ระยะยาวเรามองว่าเราเป็น เครื่องมือของรัฐนะครับ ในการทำอยู่ 2-3 เรื่อง อันที่ 1 หลักๆ คือ เราต้องเป็น องค์กรที่สามารถที่จะ แสวงหารายได้กลับเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งรายได้กลับเข้าคลัง นั่น mandate หลักอันที่ 1 อันที่ 2 คือเป็นเครื่องมือ support ภาครัฐในการพัฒนาประเทศในการทำ transformation ของประเทศ กับอันที่ 3 ก็คือเรื่องของ การลดความเหลื่อมล้ำ นะครับ จะเห็นว่า ในเมืองกับต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอยู่ อันนั้นคือก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้อง support ในส่วนตรงนั้น ซึ่งรัฐบาลเองก็ได้มีนโยบายนะครับ หรือแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญในพูดถึงเรื่องของการเข้าถึง สื่ออินเทอร์เน็ตในทุกๆที่นะครับ เราก็จะมี การดำเนินงานที่สนับสนุนภาครัฐตรงนั้น ผมมองเป็น 2 ส่วนแล้วกัน ส่วนหนึ่งคือส่วนที่ดำเนินการตาม นโยบายของภาครัฐ นะครับ ลดความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต การเข้าถึง infrastructure ทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งบางบริการที่มันขาดทุน แต่มันมีความจำเป็นต่อโครงสร้างพื้นฐาน นะครับ หรือ margin ต่ำแต่ก็ควรต้องทำเพราะมันมี indirect benefit นะครับ เช่น Submarine Cable ลงทุนทีเป็นพันๆล้านเลย margin บางเฉียบนะแต่ถามว่าต้องทำไหมต้องทำเพราะอะไรเพราะว่าต่างชาติต้องการจะมาลงทุน Data Center ในเมืองไทย ถ้าไม่มีหลายเส้นทาง diversity มันไม่เพียงพอ นะครับธุรกิจพวกนี้เป็นธุรกิจที่ผมมองว่าเป็นไปตามแนวทางการพัฒนาประเทศ นโยบายภาครัฐนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าตรงส่วนนี้ก็คงยังต้องเป็นรูปแบบของรัฐวิสาหกิจ มีบทบาทสำคัญนั่นส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็น blueprint คือส่วนที่ต้องการความคล่องแคล่วคล่องตัวต่างๆ efficiency ต่างๆนะครับซึ่งการเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งเสริมให้มีศักยภาพได้ขนาดนั้น ก็อาจจะต้องมีรูปแบบธุรกิจใหม่ๆหรือแบบใหม่ๆหรือการมีพันธมิตรใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อจะเสริมสร้างตรงนั้นแน่นอนอะไรก็ตามที่เอกชนทำได้อยู่แล้วเนี่ย ปกติแล้วภาครัฐก็ไม่ควรจะไปแข่งขัน นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่เรามีธุรกิจอยู่แล้วแล้วมันไปทับเนี่ยการแข่งขันมันต้องแข่งขันด้วยแบบที่ว่าไม่ได้แข่งขันในรูปแบบของรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดเรายังจะคงธุรกิจเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าแนวทางออกคือการ spin off บริษัทออกไปทำธุรกิจปกติในการแข่งขันนะครับรวมถึงมันก็ทำให้เราเองเนี่ยมีความคล่องตัวเพิ่มมากขึ้น นะครับในส่วนของการสรรหาบุคลากรในส่วนของกฎระเบียบต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น2 track ที่เป็น blueprint หลักๆที่เราจะเดินไปครับ และนี่ก็คือ Business Blueprint ของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ครับ